สวัสดีครับ ผมนาย Abdulloh Baheh นิสิตชั้นปีที่ 1 เรียนวิทยาลัยการศึกษา สาขาวิชาภาษาไทย จากมหาวิทยาลัยพะเยาครับ โดยในวันนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับบุคลิกภาพภายนอกที่ตัวผมเองจะต้องปรับปรุงนะครับ ซึ่งจะมีอยู่ด้วยกันสองส่วนด้วยกันครับ โดยส่วนแรกนะครับ สิ่งที่ผมต้องปรับปรุงทางด้านบุคลิกภาพภายนอก นั่นก็คือรูปร่างหรือหุ่นของตัวผมเองครับ ซึ่งเหตุผลที่ผมต้องปรับปรุงทางด้านรูปร่างหรือหุ่นของผม เพราะการดำเนินชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการเดิน การลุก หรือการนั่ง หรือทำกิจวัตรอะไรต่างๆ ก็จะลำบากครับ และเหตุผลที่สองที่ผมต้องปรับปรุงทางด้านรูปร่างนี้ ก็เพราะกลัวเป็นโรคอ้วนและโรคแทรกซ้อนตามมาด้วยครับ และในส่วนสุดท้ายหรือส่วนที่สองที่ผมจะต้องปรับปรุงทางด้านบุคลิกภาพภายนอกของตัวผมเองนั้น ก็คือหน้าตาและผิวพรรณครับ เหตุผลที่ผมต้องปรับปรุงทางด้านผิวพรรณและหน้าตานะครับ โดยส่วนตัวผมเองนั้นเป็นคนที่ชอบนอนดึกครับ ซึ่งก่อให้เกิดอาการอ่อนล้าอ่อนเพลีย และทำให้ขอบตาดำ และส่วนสุดท้ายนะครับ ก็จะทำให้เกิดอาการบวมต่างๆ ตามร่างกายครับ สำหรับวิธีที่ผมต้องปรับปรุงทั้งสองบุคลิกภาพภายนอกของตัวผมเองนั้น ก็คือการเริ่มมาดูแลตัวเองให้มากยิ่งขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายสม่ำเสมอ การควบคุมอาหารประเภทของมัน ของทอด และอาหารประเภทรสจัดครับ และวิธีสุดท้ายที่ผมต้องปรับปรุงนะครับ นั่นก็คือการเพิ่มวินัยตัวเองให้มากขึ้นครับ ให้เราเริ่มที่จะนอนหลับให้เพียงพอ 6-8 ชั่วโมงครับ เพื่อที่จะทำให้ตัวผมเองนั้นมีสุขภาพที่ดี และสร้างบุคลิกภาพอย่างเหมาะสมครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับ หันกลับมาดูแลตัวเองให้มากขึ้นครับ เพราะการดูแลตัวเองนั้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดครับ ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่รับชม ไว้โอกาสหน้าเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณครับ